ถ้าอยากให้เด็กพิเศษเรียนรู้กับเพื่อนในห้อง ลองใช้เทคนิคการสอนตรงนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาไหน สามารถใช้ สี่ ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หนึ่ง ดึงความสนใจและทบทวนความรู้เดิม สอง สอนเนื้อหาชัดๆไปเลยค่ะ สาม สาธิตสิ่งที่ครูต้องการ และ สี่ ให้นักเรียนฝึกโดยมีครูชี้แนะค่ะ ข้อ หนึ่ง ดึงความสนใจและทบทวนความรู้เดิม คุณครูต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าในคาบนี้เด็กๆต้องใช้ความรู้เดิมอะไรบ้าง เช่น คุณครูภาษาไทยอยากจะสอนการอ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เด็กๆก็ต้องอ่านคำที่มีตัวสะกดตรงมาตราได้ก่อนนะคะ คุณครูก็ต้องทดสอบว่าเด็กๆอ่านได้หรือยัง คุณครูต้องดึงให้นักเรียนจดจ่อกับเราก่อนสอนด้วยค่ะ บางทีเราก็ชวนคุยเรื่องนั้น บางทีเราก็เอาสิ่งของมาให้ดูและให้เดาซิว่าคาบนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร หรือบางทีเราก็ชวนร้องเพลงเล่นเกมนะคะ แต่ว่าอย่าลืมบอกวัตถุประสงค์ของการเรียนในครั้งนั้นด้วยว่าในคาบนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ แล้วก็ตอนจบคาบเด็กๆจะได้รู้เรื่องนี้ ขั้นตอนที่สอง สอนเนื้อหาชัดๆแบบที่เด็กไม่ต้องเดาเองเลยค่ะ ครูสอนเก่งทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น ครูบอกไปเลยว่าสิ่งที่เราจะทำวันนี้มีกี่ขั้นตอน แล้วก็เขียนขั้นตอนบนกระดาน แล้วก็อธิบายไปด้วยนะคะ ระวังนะคะ เวลาครูพูดว่าเรื่องนี้ยากนะ ต้องตั้งใจฟัง มันทำให้เด็กรู้สึกว่ายาก ปิด ไม่รับรู้ แนะนำแบบนี้ค่ะ วันนี้ครูจะบอกขั้นตอนง่ายๆนะ เดี๋ยวมาทำไปด้วยกัน ครูช่วย ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ถึงแม้จริงๆเรื่องนี้จะยาก แต่เด็กๆก็จะรู้สึกยินดีที่จะใช้ความพยายาม จะมีกำลังใจที่จะทำเรื่องนี้นะคะ ขั้นตอนที่สาม สาธิตสิ่งที่ครูต้องการไปเลยค่ะ ทำให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่างที่ดี หรือวิธีการที่ถูกต้องทุกขั้นตอน แต่ครูไม่จำเป็นต้องสาธิตทุกขั้นตอนด้วยตัวเองนะคะ การที่ให้นักเรียนที่รู้คำตอบที่ถูกต้องมาสาธิตให้เพื่อนดู ก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้นะคะ ขณะสาธิตแนะนำให้คุณครูดึงให้เด็กๆในห้องมีส่วนร่วมไปกับเราด้วยนะคะ เช่น คุณครูอาจจะแจกปากกาหลายสีให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำในประโยคนั้น หรือคุณครูอาจจะถามนำหรือบอกใบ้และให้เด็กๆช่วยกันตอบ หรือคุณครูอาจจะให้เด็กๆตรวจสอบบคำตอบบนกระดานสิว่าครูเขียนถูกไหมนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ให้นักเรียนฝึกโดยมีครูชี้แนะค่ะ ช่วงแรกคุณครูอาจจะใช้ภาพหรือผังกราฟิกเพื่อเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ และเมื่อนักเรียนคนไหนทำได้คล่องขึ้นหรือตอบถูกทุกข้อแล้ว คุณครูก็ให้เด็กทำด้วยตัวเองค่ะ อย่าลืมนะคะ สี่ ขั้นตอนนี้ช่วยให้เด็กพิเศษเรียนรู้ไปกับเพื่อนได้ค่ะ หนึ่ง ดึงความสนใจแล้วก็ทบทวนความรู้เดิม สอง สอนเนื้อหาชัดๆไปเลย สาม สาธิตสิ่งที่ครูต้องการ และ สี่ ให้นักเรียนได้ฝึกโดยมีครูช่วยชี้แนะค่ะ มาเป็นครูวิเศษสอนเด็กพิเศษด้วยกันนะคะ พบกับเนื้อหาดีๆกับครูยุได้ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ